มาติดตาม podcast ของคุณสุรชาติบำรุงสุขในเรื่องดอกประดู่ร่วงโรยจากใจคน เอกสารของกองทัพเรือที่ถูกเปิดเผยโดยพรรคฝ่ายค้านเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งและน่าสนใจอย่างมากว่ากองทัพเรือจะตอบสังคมไทยในเรื่องนี้อย่างไรในทางการเมืองนั้นเอกสารลับทางทหารที่ถูกเปิดเผยและกลายเป็นความสั่นสะเทือนทั้งในทางการเมืองและการทหารอย่างมากคือเอกสารลับเพนตากอนหรือที่รู้จักกันในชื่อของเพนตากอนเปเปอร์ซึ่งเป็นเอกสารของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาว่าด้วยเรื่องของการที่สหรัฐเข้าสู่สงครามเวียดนามดังนั้นจึงอดคิดไม่ได้ว่าเอกสารของกองทัพเรือไทยในครั้งนี้จะกลายเป็นดังเอกสารเพนตากอนที่ส่งผลกระทบต่อการเมืองไทยหรือไม่ซึ่งคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่ากระบวนการทางรัฐสภาจะสามารถเปิดโปงความไม่ชอบมาพากลในเรื่องนี้ได้เพียงใดเอกสารดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความพยายามของผู้นำกองทัพเรือที่ต้องการให้ฝ่ายจีนในฐานะผู้ขายเรือดำน้ำลงนามก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการผูกมัดให้รัฐบาลและกองทัพเรือต้องจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและสามซึ่งเอกสารนี้ทำให้เกิดคำถามอย่างมากว่าเจ้าหน้าที่ในระดับสูงของกองทัพเรือสามารถตัดสินใจลงนามเองอย่างเป็นเอกเทศเพื่อสร้างผลผูกมัดในทางกฎหมายกับประเทศไทยได้หรือไม่แต่คงต้องถือว่าเป็นความโชคดีที่ทางฝ่ายจีนไม่ได้ส่งผู้แทนในระดับใดมาลงนามตามคำขอคำขอดังกล่าวจึงไม่เกิดผลในทางปฏิบัติมิฉะนั้นแล้วการจัดซื้อเรือดำน้ำจะเป็นปัญหาอย่างมากในการเมืองไทยจากข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารนี้คงต้องถือว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำของไทยมีลักษณะเป็นความอื้อฉาวด้านอาวุธและกลายเป็นประเด็นที่สังคมมีความกังขาอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อเรื่องของผลประโยชน์บางประการของผู้นำทหารโดยเฉพาะคำถามสำคัญว่าทำไมต้องก่อน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก่อน สามสิบ กันยายนนี้เพื่อใครแน่นอนว่าความต้องการอาวุธของกองทัพเป็นปัญหาสากลในการเมืองของทุกประเทศและประเด็นเช่นนี้กลายเป็นปัญหาทางการเมืองที่สำคัญในหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามสำคัญอีกส่วนที่มากับความต้องการอาวุธก็คือขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของรัฐเพราะการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ในภาวะที่เศรษฐกิจของประเทศมีปัญหาย่อมจะทำให้กองทัพตกเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่างบทหารกลายเป็นตำบลกระสุนตกอย่างหนักสำหรับรัฐบาลและกองทัพและผู้นำทหารจะต้องเรียนรู้อย่างสำคัญว่าประเทศเล็กในยามวิกฤตไม่ได้มีทรัพยากรอย่างเหลือเฟือที่จะเอื้อให้กองทัพจัดหายุทโธปกรณ์ได้ตามต้องการเสมอไปเพราะการใช้งบประมาณของประเทศในวิกฤตมีความสำคัญอย่างมากต่อการพลิกฟื้นชีวิตของคนและของสังคมในอนาคตกองทัพไทยนับจากการรัฐประหาร สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา มีการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่เป็นอาวุธหนักจำนวนมาก โดยเฉพาะอาวุธจากจีน การจัดซื้อเหล่านี้อยู่ภายใต้คำอธิบายที่สำคัญคือ เพื่อปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ แต่ในสถานการณ์ที่สังคมไทยกำลังเผชิญกับภัยคุกคามอย่างรุนแรงจากสงครามโรคระบาดนั้น โอกาสที่สังคมจะมีความรู้สึกเห็นคล้อยตามไปกับความต้องการของฝ่ายทหารดูจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซึ่งการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในกรณีนี้ จนสังคมมีคำถามอย่างมากในสถานการณ์โรคระบาดปัจจุบันว่าอะไรคือเหตุผลของความต้องการเรือดำน้ำที่แท้จริงสังคมไทยอยากรู้อย่างมากว่าเรือดำน้ำเป็นความต้องการทางยุทธศาสตร์จริงหรือไม่ หรือที่ต้องมี เพราะเป็นความต้องการของผู้นำทหารบางคน โดยมีการประดิษฐ์วาทกรรมยุทธศาสตร์ทางทะเล เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการสร้างความชอบธรรมสำหรับการจัดซื้อ อีกทั้งต้องยอมรับว่าการออกมากล่าวถึงผลประโยชน์ทางทะเลอย่างเลื่อนลอยนั้นทำให้คำกล่าวอ้างในเรื่องนี้เป็นวาทกรรมที่ขายไม่ออกในยามที่ประเทศเผชิญกับโรคระบาดใหญ่ เพราะสังคมต้องการเห็นรัฐบาลทำสงครามกับโรคระบาดมากกว่าสงครามทางทหาร ประเด็นสำคัญอีกประเด็นคือปัญหามูลค่าของเรือดำน้ำทั้งสองลำมากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งในยามที่สังคมต้องเผชิญกับการตกงานและความยากจนในวงกว้างนั้น คนส่วนใหญ่ในสังคมย่อมมีความรู้สึกไปในทางเดียวกันว่างบประมาณการซื้ออาวุธของกองทัพเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็น และในขณะเดียวกันสังคมตอนนี้ไม่มีความกังวลกับปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงทางทหาร เช่นในยุคสงครามคอมมิวนิสต์หรือในยุคสงครามกัมพูชา กล่าวคือมองไม่เห็นว่าประเทศไทยจะต้องทำสงครามกับใครในยามนี้ แต่มองว่าศัตรูที่น่ากลัวและกำลังคุกคามอย่างมากคือข้าศึกที่ไม่มีตัวตนและเป็นเชื้อโรค และอาวุธที่ไทยต้องการในสงครามโรคระบาดคือวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการช่วยรักษาชีวิตของผู้คนในสังคมดังนั้นความต้องการที่จะต้องสร้างศักยภาพทางทหารของประเทศจึงไม่ใช่ทางเลือกในภาวะปัจจุบัน แต่ความต้องการของคนในสังคมในฐานะผู้เสียภาษี คือความต้องการเห็นรัฐบาลใช้งบประมาณที่มาจากภาษีของพวกเขาอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดใหญ่ และผู้นำรัฐบาลที่เข้าใจวิกฤตจะต้องจัดลำดับความเร่งด่วนของการใช้งบประมาณให้ถูกต้อง ทั้งอาจต้องควบคุมการใช้งบของภาครัฐ โดยเฉพาะการปรับลดงบประมาณทหาร และยุติการซื้ออาวุธชั่วคราวและถึงเวลาที่ต้องเอาสตางค์ซื้อปืนมาซื้อยาแล้ว การนำเสนอของกองทัพเรือที่มีทั้งรายการ ทั้งเรือดำน้ำ โดรน และเรือยกพลขึ้นบก จึงกลายเป็นตำบลกระสุนตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว การนำเสนอเช่นนี้เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของกระทรวงกลาโหม แต่กระสุนจากอารมณ์ของสังคม ก็ตกใส่กองทัพเรือที่เดียว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่ต้องตอบคำถามนี้ด้วยความรับผิดชอบ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระสุนตกแต่ที่วังเดิม ไม่ตกที่สนามชัย ราวกับรัฐมนตรีกลาโหมไม่ต้องรับผิดชอบอะไร อารมณ์สังคมวันนี้สวนทางกับกองทัพเรืออย่างมาก จนเสมือนดอกประดู่ร่วงโรยไปจากใจของคนไทยแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ